นั่นไงครับท่าน ได้เวลาย้อนอดีตวุ่นวายแล้ว ฮ่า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 
Thanks to you, we grow ever stronger.
อือฮึ ก็ก่อนอื่นจะโชว์ซะให้ อิจฉาตาร้อนกันไป <laughs> ดูนี่สิ สุดยอดมาก สุดยอดแม่ <laughs> สุดยอดมาก สุดยอดแม่ 7 คนด้วยกันที่เป็นอาจารย์ assassin ในสังกัดของ นะ Ezio โอ้ นอกจากเมนูนี้ครับ ก็ติดอยู่ที่เลเวล10 ขึ้นไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว <sighs> ก็นั่นแหละ มีความสำคัญสุดยอดไปเลย เดี๋ยวกะจะให้แบบนะเลเวล10 กันให้หมด พวกมาใหม่ทั้งหลาย ก็เดี๋ยวย้อนอดีตก็ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ Assassin เอ๊ะ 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 ยังไงดี แมว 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 น้อยไป นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า ได้ไหมเอ่ย 97% นะครับ จานครับ จานนิโคลาย มั้ง <laughs> ใช่ไหม จานนิโคลาย นะ พา รุ่นน้อง ไปนะ โบก พารุ่นน้องไปโบกนะ แต่ไม่ใช่พาไปตายนะ <laughs> โอเค แล้วก็นี่ตรงนี้ ตรงที่แบบเป็นแดงๆนี่ ก็มีปัญหานิดหน่อย แล้วต้อง ไปเอากลับคืนมา อย่าปล่อยไว้ ให้ค้างคา ก็นะ เราอาจารย์ทั้งหลายไป เท่อะนะ เท่จริงๆ ไอตอนที่ อยู่ไหนกันแน่ ไอตอนที่ ตอนพังประตูอาร์เซนอล ก็แบบว่าตอนแบบทำ mission ที่แบบช่วยประชาชนให้เหลือรอดครบ 40 คนใช่ไหม อันนี้เอาไปยัง ก็ <coughs> เห็นลูกๆแบบนะ ถือดาบแบบกันมาจะลุยอะไรอย่างเงี้ย ลูก4คน แล้วแบบก็ทำให้แบบ mission ของเราสำเร็จลุล่วงอะ mission สมบูรณ์แบบสำเร็จลุล่วงอะไรอย่างเงี้ย อย่างเท่อะ เท่มากมาย เห็นแล้วแบบ โอ้ รักลูกๆจัง รักลูกๆจัง <laughs> อ้าว เอาไปแล้วเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ เอ้ย ต้องเอาที่อื่น เออ อันนี้ได้ไหมเอ่ย ไม่น่าได้ 32 3 คน โอ้ สาวๆ อยากให้สาวๆเป็นอาจารย์มั่งจัง 96% นะคะ สวยๆทั้งหลาย เล่นรอบแรกได้สาวๆเป็นอาจารย์ แล้วก็กี่คนนะ 4 คนมั้ง อย่างเท่อะ แบบ อ้าว นะพลังหญิง <laughs> โอเค <coughs> แล้ว mission อะไรนะ อะไร mission นั้นอะที่ลุงตุงนางแบบตรงตัวชแนลก็ดู walkthrough ของคนที่เคยพูด คนที่เคยบอกว่า ถ้าพยายามทำฟูซิงสำเร็จใช่ไหม ให้ทำฟูซิงให้สำเร็จให้หมดอะไรอย่างเงี้ย แต่คนนั้นไม่สามารถทำได้ เพราะว่าหมอนั่นไม่สนใจจะไปช่วย assassin แปลก ก็คือเขาบอกเลยว่าเขาไม่สนใจช่วย assassin ในภาคนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นสำหรับเขาอะไรก็ว่าไป แล้วเป็นไงครับท่าน แล้วเขาก็ตอนนั้นนะ ถึง mission นั้นเขาก็มี assassin อยู่หลอดเดียว ทำอะไรไม่ได้ ช่วยไม่ทัน ก็ฟูซิงนั้นก็ fail ไป อดนะ คือตั้งใจทำให้แบบสำเร็จให้หมด แล้วเป็นไง นี่แหละ <laughs> ไม่สนใจดีนัก <laughs> แต่ดูเหมือนเราจะสนใจเกินไป อ่ะ ไม่เกินไปอ่ะ เกมมีให้เล่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โหระดับเทพ คือเทพอะว่าง่าย <laughs> แต่ย้อนอดีตไม่มีใครช่วยครับ อย่าทำเขานะ <laughs> ลูกๆก็ไม่อยู่แล้วอะ จริงๆก็แค่ได้เกราะนี้นะจากลูกๆก็สุดยอดละ ก็แบบช่วยได้เยอะนะ เกาะยาวเป็นไมล์เลย ตกที่สูงก็แบบลดไม่เท่าไหร่ เอ้ามาเรีย ไม่ทั้งทำ อะไรที่นี่ยะ
The Templars have retaken their archive on Cyprus.
ฮะ บอกให้ไปตามน้ำพริก
Abbas sent no reinforcements. It was a massacre.
บอกฉันเบื่อฉันเป็น assassin นะไม่ใช่พ่อครัวนะยะ
Oh my God.
Maria,
มาเรียบอกโอ้ my god
when we left Masyaf 10 years ago, this order was strong.
เพิ่ง รู้
But all our progress has been undone.
โอเคโอเค
Abbas must answer for this.
เริ่มแก่
Answer to whom? The assassins obey only his command now.
ผัวเมีย
Resist your desire for revenge, Altair. Speak truth and they will see their error.
He executed our youngest son, Maria. He deserves to die.
Perhaps. But if you cannot win back the order by honorable means, its foundation will crumble.
เมียชวนไปทำครัว ก็ โมโหเมียไม่ต้องไม่ทำบ้าไง
You are right.
เอ๊ะไม่
30 years ago, I let passion overtake my reason.
เคยเล่นนะ ภาคหนึ่งเนาะ แบบก็ ไปจีบกันยัง
And it caused a rift that has never fully...
ไงอ่ะ ก็ไปเจอกันแต่เมื่อไหร่ เออ assassin ที่แบบนะ ก็จะมีรอยบากที่ปาก พระเอกทั้งหลาย
Speak reasonably, and reasonable men will listen.
อะไร นะ
Some will,
ใครอะ <laughs> เดสมอน
but not Abbas. I should have expelled him 30 years ago when he tried to steal the apple.
เดสมอน ก็ มีรอยบากที่ปาก
But you earn the respect of the other assassins because you let him stay.
ก็ เอ็กเชียล ก็
How do you know this? You were not there.
มีตอนภาคสองฮะโดนหินป่าใส่
I married a masterful storyteller.
Look at this place. Masyaf is a shadow of its former self.
ไล่
We have been away for a long time.
อาเทเยอร์นี่โดน อะไรมาเอ่ย
But not in hiding. The Mongol threat demanded our attention and we rode to meet it. What man here can say the same?
Where is our eldest son? Does Darim know his brother is dead?
เดสแมน นี่รู้สึกจะ
I sent him a message 4 days ago.
สะดุด หกล้มเอง
With luck, it has reached him already.
โอเค
Abbas, I almost pity him.
What the
He wears his grudge like a cloak.
His wound is deep. It will help him to hear the truth.
As I walk these streets, I sense a great fear in the people.
เกิดอะไรขึ้นครับ
Not love.
Abbas has dismantled this place.
ท่าน แป๊บหนึ่ง จึง อะไรคุณแม่ ฮะ อะไรนะ เอ๋ อะไรหล่นแตก
Robbed it of all joy.
ก็คุณแม่ทำอะไรมิทราบครับ
We may be walking to our doom, Maria.
คุณแม่โมโห ลูก
We may,
สาว เล่นเกม
but we walk together.
<laughs> เอ้ยจะอธิบายอะอดเลย ก็นั่นแหละที่นี่เปลี่ยนไปอ่ะแยกเป็นสองฝั่งสองฝ่ายอะไรก็ว่าไป มั้ง
Let them speak.
นะอีอาบัสนะ
We seek the truth about our son's death. Why was Seth killed?
Is it the truth you want? Or an excuse for revenge?
If the truth gives us an excuse, we will act on it.
Surrender the apple, Altair, and I will tell you why your son was put to death.
Ah, the truth is out already.
อือฮึ
Abbas wants the apple for himself, not to open your minds, but to control them.
เห็นไหมเห็นไหม
You have held that artifact for 30 years, Altair, reveling in its power and
เดี๋ยวกดหมดเลย
hoarding its secrets. It has corrupted you.
Very well, Abbas. Take it.
What?
นะอาบัสนะ
Before I executed your son, I told him you ordered it yourself.
อยากได้ แอปเปิลนะ
He died, believing you had betrayed him.
เอามีตึกตึกเอ้ย
Altair!
หน้าโมโห
Altair! No!
เออเออเออนะเป็นไงเมียโดนเสียบนะ
Strength,
อีตาผัวบ้ามีสติหน่อยเธอเองอ่ะ
Altair.
Maria.
ประชดประชันทำไม <laughs> ไม่ต้องมาคาริมคาริม
He is possessed! Kill him! Take the apple, now!
เอ้ยมือเปล่าทำแมวอะไรเนี่ย โอเค Come on man จึง อ้าวโอเคพอละไม่เล่น ไม่ล้อเล่นแล้ว <laughs> อยากได้ท่าเนี่ยท่าล้อเลียนอ่ะแบบเหมือนภาคสองอ่ะโถเมียจ๋าดูนอนนะขาทะลุกระโปรงนอนให้มิดชิดหน่อยสิเมียจ๋าโถเป็นไงเมียตายเรียบร้อยฮะคู่ชีวิตตายเรียบร้อยไม่ต้องเอาตีตัวนั้นต่อสิครับ <coughs> เออเองอ่ะ finish with you ไม่ต้องมายุ่งทีเดียวเชียว <laughs> ดูท่านอน เฮ้ย เฮ้ย สยองอ่ะ สยองแบบใช้ปืนยิงนะ ก็แบบปึ้งตายอะไรอย่างเงี้ยแบบ เอ้ยโอเค แต่นี่แบบเสียบ โอ้ ไม่อยากจะนึกความรู้สึก นะ เอ้า ไปไหนวะ เอามาข้างนอก มาข้างนอก เออ <laughs> เพราะว่าตรงนั้นนะ ตรงนั้นตรงบันไดอ่ะ ไอ้นี่มาก ไม่โดนกับท่านจิ้มเลย เสือด เสือด <laughs> นึกว่าจะไม่มา โอเค ตรงบันไดมันสู้ยากอะ ต่างระดับก็โอ้ย เดี๋ยวก็หล่น เดี๋ยวก็ร่วงอะไรกันก็ไม่รู้ <laughs> เติก เติก หี โมโห ตึง ได้เวลา <laughs> ลงชั้น2ครับท่าน assassin ต้องลงจากอาคารแบบประมาณนี้ บันไดไม่เอา ไม่สน